สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการนำแผนกลยุทธ์มาปรับใช้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลออกซิเจนเทรดดิ้งค่ะ ภาพรวมธุรกิจ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลออกซิเจนเทรดดิ้งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2530 ผู้ก่อตั้งคือนายอภิศักดิ์ธีรวัฒนสุข โดยปัจจุบันมีผู้บริหารคือ นายอนุชาธีรวัฒนสุข เพราะปัจจัยแวดล้อมระดับมหภาค ด้านการเมืองและกฎหมายธุรกิจ การวิเคราะห์ภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจแก๊สในประเทศไทยระบอบปกครองเอื้อธุรกิจแก๊ส ด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไทยโดยรวมมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องในปี 2564 สังคมและวัฒนธรรม ความต้องการรับประทานอาหารนอกบ้านมากขึ้น จึงเป็นผลทำให้การใช้แก๊สหุงต้มลดน้อยลง เทคโนโลยี หลาย ๆ ธุรกิจได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการบริหารธุรกิจ และใช้ในการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย การประเมินสภาพการแข่งขันของธุรกิจ ผู้ค้าวัตถุดิบของหจก.อุบลออกซิเจนคือ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย PTT ในส่วนของอำนาจการต่อรองผู้ผลิตนั้น จะมีอำนาจการต่อรองผู้ซื้อมีอำนาจการต่อรองอยู่พอสมควร เนื่องจากมีร้านที่จำหน่ายก๊าซในบริเวณเดียวกันจำนวนมาก คู่แข่งมีร้านค้ารูปแบบเดียวกันในบริเวณใกล้เคียงจำนวนมาก ทำให้ต้องแข่งขันด้วยการให้บริการสินค้าทดแทนที่สามารถเข้ามาทดแทนก๊าซหุงต้มได้นั่นคือ กระทะไฟฟ้าและถ่านไม้ไผ่ ขณะนี้หจก.อุบลออกซิเจนเทรดดิ้งเพิ่งทำการติดตั้งท่อบรรจุแก๊สไนโตรเจนมาเมื่อไม่นานนี้ ทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใหม่จึงเป็นอุตสาหกรรมต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้แก๊สไนโตรเจน การวิเคราะห์ปัจจัยแวดล้อมภายในห่วงโซ่คุณค่า value chain กิจกรรมหลัก การนำเข้าวัตถุดิบ มีการนำเข้าวัตถุดิบโดยตรง ผ่านบริษัทแม่ บริษัทลินเด้จำกัด กระบวนการผลิตจะมีกระบวนการแปรรูปด้วยการใช้เครื่องจักรแปรสภาพ จากของเหลว อากาศ ก๊าซ แล้วบรรจุลงในท่อก๊าซ และจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการทดสอบคุณภาพสินค้า การส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า ลูกค้าจะต้องมีการสั่งล่วงหน้า 1 วัน การตลาดและการขาย พนักงานฝ่ายขายในบริษัทจะมีหน้าที่ในการอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้า เพื่อให้เข้าใจคุณสมบัติของสินค้า และนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องการให้บริการหลังการขาย มีบริการซ่อมแซม และทดสอบท่อบรรจุก๊าซคอยให้บริการอยู่เสมอ กิจกรรมสนับสนุน การจัดหา การสั่งซื้อวัตถุดิบ ฝ่ายตรวจสอบสต็อกสินค้าจะต้องตรวจสอบและแจ้งไปยังฝ่ายจัดหาเพื่อสั่งวัตถุดิบ การพัฒนาเทคโนโลยี มีการใช้โปรแกรมในการบริหารคือโปรแกรม Excel ในการบันทึกข้อมูล การขาย การจัดการทรัพยากรมนุษย์ มีการจ้างพนักงานให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าและการดำเนินงาน ส่วนในด้านสาธารณูปโภคทางธุรกิจ การบริหารจัดการหมุนเวียนวัตถุดิบในส่วนของการเติมวัตถุดิบ จะมีคู่ค้าเข้ามาเติมก๊าซเข้าในแท้งให้ในทุกสัปดาห์ การประเมินทรัพยากรขององค์กร จากตารางที่ 1 ทรัพยากรที่มีตัวตน วิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนได้ดังนี้ จุดแข็งที่พบคือ 1 ทางด้านการเงิน ต้นทุนของเงินทุนเป็นส่วนของเจ้าของกิจการ 100% ทำให้การตัดสินใจสามารถทำได้ทันที ส่วนจุดอ่อนที่พบก็คือ ด้านบุคลากร เพราะมีบุคลากรฝ่ายการผลิตไม่เพียงพอต่อการทำงานวางแผนกลยุทธ์เชิงปริมาณ สรุปผลการวิเคราะห์ตารางที่ 1 ตารางปัจจัยภายใน IFE Matrix สภาพรวมของบริษัทในด้านของปัจจัยภายในมีคะแนนถึง 3.15 ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดแข็งธุรกิจจึงน่าจะเจริญเติบโตได้ โดยใช้จุดแข็งแข่งขันกับคู่แข่ง สรุปผลการวิเคราะห์ตารางที่ 2 ตารางปัจจัยภายนอก EFE Matrix สภาพโดยรวมของปัจจัยภายนอกมีโอกาสปานกลางโดยอยู่คะแนนที่ 2.15 ซึ่งถือว่ามีโอกาสน้อย ดังนั้นธุรกิจจำเป็นต้องพยายามหาโอกาสที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจ และในขณะเดียวกันต้องป้องกันเพื่อการอยู่รอดต่อไป ตาราง BCG Boston Consulting Group Matrix ธุรกิจอยู่ในช่วง Cash Cow การดำเนินงานของธุรกิจที่อยู่ในสภาวะอัตราการเจริญเติบโตของธุรกิจสูง ส่วนแบ่งตลาดเมื่อเทียบกับธุรกิจคู่แข่งต่ำ ดังนั้น ในช่วงระยะเวลานี้ ธุรกิจจะมีกระแสเงินสดเข้าจำนวนน้อย และธุรกิจจะต้องสร้างความได้เปรียบทางการค้ากำหนดทิศทางองค์กร หจก.อุบลออกซิเจนเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มีจุดแข็งในด้านบุคลากรและในด้านบริการ รวมถึงกำลังจะเข้าสู่เปลี่ยนต่อผู้บริหาร จึงอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อธุรกิจไม่มากก็น้อย กลยุทธ์ระดับองค์กร
จากตารางพบว่า หจก.อุบลอ๊อกซิเย่นเทรดดิ้ง มีคะแนน IFE อยู่ที่ 3.15 หมายความว่าปัจจัยภายในมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มีคะแนน EFE อยู่ที่ 2.15 หมายความว่าสามารถตอบสนองต่อปัจจัยภายนอกได้ปานกลาง ซึ่งสามารถสรุปได้ว่า หจก.อุบลอ๊อกซิเย่นเทรดดิ้ง ควรใช้กลยุทธ์แบบ Growth Strategy การนำเสนอแผนกลยุทธ์ของเราก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ